สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาพี่พงษ์และผองเพื่อนนะคะ มาขึ้นมะนาวนะคะ ต้นนู้นก็จะเป็นพี่โก้นะคะ พี่โก้ขึ้นอยู่นะคะ ต้นนี้โก้ลงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะนาวที่ตกอยู่ใต้ต้นนะคะโอ้พี่โก้เขย่าร่วงเต็มเลย
โอ้มะนาวสวยๆทั้งนั้น
มันช้ำไหมพี่เวลาเราเขย่าอ่ะโอ้ยดอกมันร่วง ดอกมันร่วงเนี่ยโอ้โห ตกมาเต็มเลย พี่พงษ์ระวังหัวหลบก่อน มาโก้มาโก้ can you help him over there? Only one over there. โหเขย่าตกลงมาเต็มเลยพี่พงษ์
อย่ามูใช่ไหม
Mucho already? Are you enough already or more? More? Only over there, this one no. This one mucho. See? โห หัวใครก็หัวใครแล้วเว้ย โอเค enough.
รสชาติ
อันนี้เอาไปร้าน
เดี๋ยวก็ตัวนี้จะได้เป็นขยะ เดี๋ยวต้องให้มี
มาเสียเวลา
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
หลังล้างใส่ไปต้องใส่เป็นถุงนี่เขาให้ถุงมาอยู่พี่พงษ์
ออกไปไหนนะมาร์ค
ลูกแตกๆอย่าลืมดื่มน้ำวิตามินนะพี่พงษ์เปิดไว้อย่าลืมดื่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ เก็บภายใน 5 นาทีนะคะ กลับบ้านค่ะ